ยากไร้ ประมาณ หนึ่งพันชุดเมื่อปีที่แล้วนี้ครับก็ทุกท่านเป็นผมและครอบครัวได้ได้หารือกันแล้วก็ได้ปรึกษากับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเราจะได้มาบรรเทาและช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานียังไง ทางการแพทย์และพยาบาลนะฮะทุกท่านนี่ก็เหน็ดเหนื่อยกันมา ก็สู้ภัยโควิดด้วยกันนะครับก็หวังว่าในการจัดงานครั้งนี้เราก็เน้นในแล้วก็ชาวบ้านผู้รับผลกระทบ แล้วก็หวังว่าสิ่งของที่เรามอบให้ขอบพระคุณครับ
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะกล่าวเปิดงานนะคะขอเรียนเชิญท่าน
ได้ครับได้อยู่เรียนท่านสุรศักดิ์สุรวรรณวิจิตรแล้วก็ ท่านหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ท่านสุรศักดิ์ในฐานะประธานห้างเซฟมาร์ทเนี่ย นะครับว่าในปีที่แล้วทางมาร์ททุกคนบรรดาอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยที่เป็นเครือข่ายท่าน บรรดาซัพพลายเออร์ที่ทำงานร่วมกับเซฟมาร์ท มีความปลอดภัยก็คือนำเอาของเหล่านี้ไปมอบให้ ทางจังหวัดเองก็หวังว่าจะได้รับการพึ่งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องการดูแลพี่น้องประชาชนหน่วยงานราชการผมเรียนภาคเอกชนละครับเพราะว่าเรามีกฎระเบียบหลักเราเนี่ยก็มีความจำกัด และงบประมาณเองก็มีความร่วมมือจากพี่น้องชาวอุดรธานีทุกแขนงไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาค
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี หมื่นบาทค่ะ ลำดับต่อไปขออนุญาตนะคะได้ได้พร้อมเลยในส่วนต่อไปจะเป็นหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า นะคะจำนวน หนึ่งพัน ชิ้นและถุงขยะคัดกรองเชื้อนะคะจากฮีโร่ ลำดับต่อไปนะคะเอ่อจะเป็นการมอบชุมชนต่างๆนะคะ หมื่นบาทนะคะ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติด้วยนะคะทุกท่านเลยค่ะสำหรับหน่วยงานของรัฐนะคะเดี๋ยวสักครู่เราจะให้ในจังหวัดอุดรธานีนะคะคุณอุเทนหาแก้วรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีคุณธีรพัฒน์ผิวโสมีคุณฤทธิเดชโคสารหัวหน้าสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีนายแพทย์สุวรรณตั้งสุนทรวิวัฒน์รองผู้อำนวยการจังหวัดอุดรธานี งานจะสำเร็จได้นะคะไม่ใช่แค่เซฟมาร์ทอย่างเดียวยังมีบริษัทคู่ค้าที่ให้การสนับสนุนยังมีหน่วยงาน จริงๆจะมีเยอะกว่านี้ค่ะแต่เนื่องจากภาวะโควิดแล้วก็ในส่วนของการที่ห่วงๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้จะเป็นตัวแทนสินค้า